สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาด
ตลาดที่ใกล้ๆกับเมืองเฟืองนะครับ
ที่บ้านจัดสรรนะครับ หรือว่าโพนสวาทใกล้กับเรือนแพที่เมืองเฟืองนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นตลาดเล็กๆครับ อันนี้ผมมาซื้อปลา กับ
ครับที่ผมซื้อมาวันนี้ผัก อันนี้เราควรเลือกร้านนะครับ ทุกคนอยู่ด้านในจะราคาจะถูก อันนี้แตงกวานะครับ ราคาประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าอันนี้ ม่วงครับ ผมชอบที่บ้าน แล้วก็มีกุ้ง ถุงละแปดพันกุ้งกับ ปลา ให้จะให้แม่ผมทำ อืม ออกแล้วก็ ทำตำแจ่ว อร่อยครับตรงนี้ทุกคน นี่งบประมาณแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็กุ้งมันด้วย รวมหมดเป็นแสนหนึ่งนะครับ